เวลาชินตังนิ่งๆนะเหมือนแม่เกียงคิดว่าเหมือนเขาท้อ เหมือนเขาย่อท้อนะคะ เวลาเขานิ่งๆอ่ะ โอ้ ไม่ท้อไม่ท้อไม่ท้อ
อึ๊บโอ้ โห เก่งมาก
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูดูดูเขานอนกัน ดู แม่แก้วตา ดวงดีดวงเด่น ดู ดูเขานอนกัน ดู โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นลูก ฮะ แม่แก้วตา ดวงดีดวงเด่น น้องพลอย ชีต้า ถั่วเหลือง เอ้ยถั่วงอก บุญส่งเล่นกัน โอ้โห อะไรจะมีความสุขปานนั้นลูกเอ้ย มีความสุขกันเหลือเกิน อะไรแวบๆ เห็นแวบๆ <laughs> ถั่วงอกกับถั่วเหลือง โตเป็นสาวแล้วนะคะ กระโดดโลดเต้นกันโอ้ยดูดูดูดวงเด่นก็ชอบนอนแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาชอบนอนหงายแบบนี้ ลูกแม่แก้วตาเนี่ยเขามีความสุขมากเลยนะคะเขาจะชอบนอนหงายอย่างเนี้ย แม่เข้ามาก็ตามแม่กัน สามสาว เดี๋ยวก่อนดูก่อน นี่เตรียมตัวไปทำวัคซีนเข็ม2นะลูก ไปทำวัคซีนเข็ม2นะสามสาวนะ <laughs> โอ้ยกว่าจะได้ภาพเนาะยากมากเลยซนเหลือเกิน สองสาวไผ่เงินไผ่ทองลูกเอ้ย ดีมากๆเลยจะไปทำวัคซีนเข็ม2แล้วลูก แข็งแรงไวๆดีมากเลยลูก แข็งแรงไวมาก ทำยังกะมองเห็นเดินไปนู่นไปนี่ยังกะมองเห็นน่ะฮะวะหนูอ่ะฮะ อ่ะอยากขึ้นบนเตียงบ้าง อยากอยู่บนเตียงกับเขาบ้างชะเง้อคออยู่นั่นแหละ อยากจะขึ้น เป็นไงอะลูกฮะเป็นไงบนเตียงแล้วเป็นยังไงขึ้นมาแล้วเป็นยังไง ฮะ อย่าไถอย่าไถมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ อึ๊บ ไม่ไถนะลูกไม่ไถนะ อ่ะยืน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  อึ๊บ ยืนดีๆไผ่ทองอย่าบังลูกอ่ะไผ่ทองยืนด้วยกันยืนด้วยกัน ก้าวขาก้าวมาก้าวมาก้าวมาลูกก้าวมา ก้าวมานะเอ้ยมันเก่งอะลูก มันเก่งอะลูกอยากขึ้นมั่ง ฮะ อยากขึ้นกับเขามั่งเหรอ จะเงื้อคอยืนอยู่นั่นน่ะยืนอยากจะยืนอยากจะโดดขึ้นมาแต่โดดไม่ขึ้น <laughs> โดดไม่ถึงมันสูงไปใช่ไหมลูก มันสูงมากเลยแม่เลยโดดไม่ถึง ขอขึ้นหน่อยถ้าพูดได้คงพูดแล้วนะคะ เลยจับขึ้นมา แล้วขึ้นมาแล้วติดใจเขาดูสินี่ นี่เขาวิ่งกันเนี่ย อ่ะขึ้นมาโอ้ยกระโดดขี่คอก็มี อ่ะ อยากขึ้นกันเหลือเกิน เฮ้ย <laughs> รู้เรื่องเหรอลูกฮะ ฮะ ไผ่ทอง มองเห็นแล้วว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะลูก สำรวจสำรวจ มาทางนี้มา มา ชินจังมาทางนี้ลูก โอ้น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย ชินจังเงยหน้าขึ้นหน่อยลูกชินจังเอ้ย ชินจัง <laughs> เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า <laughs> อยากให้พ่อแม่ดูหน้าคู่แฝดเขาเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาเจอกันเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะถูกทิ้งแล้วจะมาได้อยู่ร่วมกันเนาะ แปลกเหมือนกันนะ ถูกทิ้ง แล้วมาอยู่ร่วมกัน ไม่ต้องเดียวดายเนาะลูกเนาะไม่ต้องอยู่อย่างเดียวดายแล้วลูก มีเพื่อนเยอะเลย เด็กไหนก็เดินได้นะลูกนะ อีกไหนก็เดินได้นะลูกโอ้ยโดดมานั่งตักแม่เต็มเลยดูดู ดูนะดูนะดูนะ อีกไหนก็เดินได้นะลูกนะ ไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้เราไม่ท้อกันนะเราต้องสู้ไปด้วยกัน ใช่ไหมคะคนสวย มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ ไผ่ทอง เดี๋ยวไปฉีดวัคซีนนะลูกนะ ไปทำวัคซีนจะได้มีภูมิคุ้มกันร่างกายนะลูก อย่าไม่ต้องเป็นหวัดนะ ส่วนชินจังก็ยังไม่ถึงกำหนดนะคะชินจังกับอีคิว ยังไม่ถึงกำหนดเข็ม2นะคะ โอ้กระโดดกบเอาเหรอลูก กระโดดกบเอาเหรอ ฮะ กระโดดเอาเหรอลูก หน้าตาน่าเอ็นดูมากเลย สงสารจังเลยลูก ถ้าแม่ไม่รับมาแม่ไม่เอามานี่จะอยู่กันยังไงเนาะ เด็กเอ้ยเด็กน้อย ได้ดึงสากัน คนทิ้งก็ช่างใจร้ายเหลือเกิน ตัวเล็กนิดเดียวพากันเอาไปทิ้ง และมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ อีกเยอะแยะมากมาย ที่เราไม่เห็นนะคะ เราไม่เห็นก็แล้วไปแหละ แต่ว่าก็รู้อยู่นะคะว่าเขาเอาไปทิ้ง เขาไม่ทำหมันกัน เขา รู้ว่ามันแพงนะคะ ไม่มีใครทำนะคะ เขาก็มีเงินแหละ แต่ว่าบางเขาไม่ยอมทำกัน เพราะว่าเขาว่ามันแพง เขาไม่เอาเงินมาเสียสละกับหมาแมวแบบนี้นะคะ พอมีลูกออกมาก็ไปทิ้งกันทิ้งกัน สงสาร ดูหน้าตาสิ ทุกคนนึกภาพเวลาถ้าเกิดไม่ได้มาอยู่กับแม่เกียงนี่ ถ้าเกิดอยู่ในป่านี่ ป่านี้คงไม่รอดแล้วแหละ ทั้งหมดนี่แหละ คงไม่รอด ไม่รู้จะอยู่กินยังไง เด็กโคง วันนี้นำทีมไปทำวัคซีนนะลูก เด็กโคง โอ้โห โอ้ย โดดอะไรขนาดนั้นลูก เอามาทางนี้ มาทางนี้ โอ้โห แรงดีจริงๆ อ่ะ ขึ้น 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 เร็ว เร็ว อ่ะ ชินจังได้แต่มอง อ่ะ ขึ้น ขึ้นมา โดดขึ้นมา แข็งแรงดีจริงๆเลย ขวัญใจเนี่ย ไอคิวอะลูก ไอคิวอะ ไอคิวอยู่ไหน ไอคิวอยู่นี่ มา มา อ่ะ ยืน ยืนขึ้น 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 เร็ว ยืนขึ้นนะลูก คนเก่ง เอา อย่ามาหาแม่เหรอลูก หาแม่เหรอลูก ไม่เล่นเหรอลูกหรอ ฮะ ไม่เล่นเหรอลูก ขี้เกียจเล่นเหรอลูก หืม ชินจัง คนเก่งอ่ะลูก แล้วหนูก็เดินได้นะ หนูไม่ต้องย่อท้อนะลูก หนูต้องสู้นะ ต้องเดินได้ รู้ไหมลูก ต้องวิ่งได้กระโดดได้เหมือนเขานะลูก เวลานิ่งๆเนี่ยเหมือนเขาท้อ เวลาชินตังนิ่งๆเนี่ยเหมือน แม่เกียงคิดว่าเหมือนเขาท้อ เหมือนเขาย่อท้อนะคะ เวลาเขานิ่งๆอ่ะ โอ้ ไม่ท้อ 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 โอ้ ไม่ท้อแม่ โอ้ โอ้ ไม่ท้อ โอ้ ไม่ท้อ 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 เอาไป ไป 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 ไม่ท้อ อึ๊บ อะไรติดขา ไม่มีคำว่าท้อแม่ ไม่มีคำว่าท้อ ไปไปไป เดินเดินเดินก้าวขาก้าวขาให้พ่อพ่อแม่ชื่นใจหน่อยลูก โอ้ยกระโดดเอา กระโดดเอา อ่ะ โดดขึ้นหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อึ๊บโอ้โห เก่งมากนั่นกระโดดลงนี่กระโดดขึ้น เก่งมากลูก เก่งมากๆเลย ไปหม่ำข้าวกัน หม่ำข้าวกันนะ แค่นี้นะคะ ไปพี่เสือหม่ำข้าว ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ